การบินไทยโชว์กำไรไตรมาส 2 สูงสุดในรอบ 20 ปี การบินไทยประกาศผลการดำเนินงานไตรมาส 2 ปี 2566 โชว์กำไรพุ่ง 2.2 พันล้านบาท ดันภาพรวม 6 เดือนแรกของปี มีรายได้ 7.8 หมื่นล้านบาท นายชาย เอี่ยมศิริ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน หรือ THAI เปิดเผยถึงผลประกอบการไตรมาส 2 ของปี 2566 โดยบริษัทและบริษัทย่อยมีรายได้รวม ไม่รวมรายการที่เกิดขึ้นครั้งเดียวทั้งสิ้น 37,381 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อน ซึ่งมีรายได้รวม 21,526 ล้านบาท หรือ 73.7% แต่ลดลง 9.9% จากไตรมาสแรกของปี 2566 ซึ่งเป็นไปตามปกติของธุรกิจที่ไตรมาสที่ 2 จะเป็นช่วงที่ผู้โดยสารเดินทางต่ำที่สุดในปี โดยบริษัทได้เพิ่มความถี่เที่ยวบินในเส้นทางที่เป็นที่นิยม อาทิประเทศญี่ปุ่นและจีน มีผู้โดยสารรวมทั้งสิ้น 3.35 ล้านคน และมีอัตราบรรทุกผู้โดยสาร Cabin Factor เฉลี่ย 79.2% เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อน ซึ่งเฉลี่ย 60.3% ขณะที่บริษัทและบริษัทย่อยมีค่าใช้จ่ายรวม ไม่รวมรายการที่เกิดขึ้นครั้งเดียว 28,805 ล้านบาท สูงกว่าปีก่อนซึ่งมีค่าใช้จ่าย 22,825 ล้านบาท ส่วนใหญ่เกิดจากค่าใช้จ่ายที่ผันแปรตามปริมาณการผลิต และปริมาณการขนส่งที่เพิ่มขึ้น โดยบริษัทและบริษัทย่อยมีกำไรจากการดำเนินงานก่อนต้นทุนทางการเงิน ไม่รวมรายการที่เกิดขึ้นครั้งเดียว 8,576 ล้านบาท ดีกว่าไตรมาสที่ 2 ของปี 2565 ที่ขาดทุน 1,299 ล้านบาท โดยไตรมาสที่ 2 ของปี 2566 นี้ เป็นไตรมาสที่ 2 ที่บริษัทและบริษัทย่อยมีกำไรจากการดำเนินงานสูงสุดในรอบ 20 ปี ทั้งนี้บริษัทและบริษัทย่อยมีต้นทุนการทางการเงิน ซึ่งเป็นการรับรู้ตามมาตรฐานการรายงานทางการเงินฉบับที่ 9 TFRS 9 จำนวน 3,967 ล้านบาท และมีรายการที่เกิดขึ้นครั้งเดียวที่ส่วนใหญ่มาจากการขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ เป็นค่าใช้จ่ายรวม 2,693 ล้านบาท ส่งผลให้บริษัทและบริษัทย่อยมีกำไรสุทธิ 2,273 ล้านบาท ในขณะที่ปีก่อนขาดทุน 3,213 ล้านบาท เป็นกำไรส่วนที่เป็นของบริษัทใหญ่ 2,262 ล้านบาท โดยมี EBITDA หลักหักเงินสดจ่ายหนี้สินตามเงื่อนไขสัญญาเช่าเครื่องบินรวมค่าเช่าเครื่องบินจากการใช้เครื่องบินที่เกิดขึ้นจริง Power by the Hour 9,307 ล้านบาท สำหรับงวด 6 เดือนแรกของปี 2566 บริษัทและบริษัทย่อยมีรายได้รวม ไม่รวมรายการที่เกิดขึ้นครั้งเดียวทั้งสิ้น 78,889 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนซึ่งมีรายได้รวม 32,706 ล้านบาท ในขณะเดียวกันก็มีค่าใช้จ่ายรวม ไม่รวมรายการที่เกิดขึ้นครั้งเดียว 57,280 ล้านบาท สูงกว่าปีก่อนที่มีค่าใช้จ่ายรวม 37,175 ล้านบาท บริษัทและบริษัทย่อยมีกำไรจากการดำเนินงานก่อนต้นทุนทางการเงินไม่รวมรายการที่เกิดขึ้นครั้งเดียว 1,609 ล้านบาท ดีกว่างวดเดียวกันของปี 2565 ที่ขาดทุน 4,469 ล้านบาท ทางนี้ในปัจจุบันบริษัทและบริษัทย่อยมีเครื่องบินที่ใช้ทำการบินทั้งสิ้น 67 ลำ ประกอบด้วยเครื่องบินลำตัวแคบ 20 ลำ เครื่องบินลำตัวกว้าง 47 ลำ โดยบริษัทเพิ่งรับเครื่องบินลำตัวกว้างจากการเช่าดำเนินการเข้ามาในฝูงบินในไตรมาสที่ 2 ผ่านมาจำนวน 2 ลำในช่วง 6 เดือนแรกของปี 2566 บริษัทและบริษัทย่อยมีอัตราการใช้เครื่องบินเฉลี่ย 12.0 ชั่วโมงต่อวัน เป็นส่วนของการบินไทย 14 ชั่วโมงต่อวัน มีปริมาณการผลิตด้านผู้โดยสาร ASK เพิ่มขึ้นจากปีก่อน 76.9% ปริมาณการขนส่งผู้โดยสาร RPK เพิ่มขึ้น 192.8% อัตราส่วนการบรรทุกผู้โดยสาร Cabin Factor เฉลี่ย 81.49 สูงกว่าปีก่อน เฉลี่ยที่ 49.29 และมีจำนวนผู้โดยสารที่ทำการขนส่งรวมทั้งสิ้น 6.87 ล้านคน เพิ่มจากปีก่อน 126.7% โดยณวันที่ 30 มิถุนายน 2516 บริษัทและบริษัทย่อยมีสินทรัพย์รวมจำนวน 223,318 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากวันที่ 31 ธันวาคม 2565 จำนวน 25,140 ล้านบาท หรือ 12.7% หนี้สินรวมจำนวน 279,571 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากณวันที่ 31 ธันวาคม 2565 จำนวน 10,369 ล้านบาท หรือ 3.9% ส่วนของผู้ถือหุ้นของบริษัทและบริษัทย่อยติดลบจำนวน 56,253 ล้านบาท ติดลบลดลงจากวันที่ 31 ธันวาคม 2565 จำนวน 14,771 ล้านบาท และจากผลประกอบการที่เป็นบวก บริษัทจึงมีเงินสดคงเหลือจำนวน 51,153 ล้านบาท ณ วันที่ 30 มิถุนายน 2516 เพิ่มขึ้น 16,613 ล้านบาท จากณวันที่ 31 ธันวาคม 2565 ขอบคุณที่มาของข่าวจากกรุงเทพธุรกิจ bangkokbiznews.com